กลับมาสู่ตอนที่ 4 นะครับ กับชีวิตเราสอนการสร้าง Assembly นะสถาปนิกนะครับ ควรทำแบบนี้นะ การทำงานที่เร็วนะครับ ง่ายสนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำในส่วนที่เป็น Assembly นะแบบ auto เลยที่มีทั้งเสาที่เป็น component นะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์วิ่งตามแนวถูกไหมเป็นราวระเบียงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสั่งที่เรียกว่า span นะเป็นยังไงนะครับ โอเค เราเริ่มจากการคลิกขวาก่อนนะ ออกคำสั่ง make component นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับเนี่ยจุดกำเนิดนะปึ๊บ โอเค ตั้งชื่อว่า A ครับ แล้วก็ create เลยนะครับ เอาละกด R สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็กด Ctrl หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อวาง center อันนี้คือ SketchUp 2020 นะครับ มันทำแบบนี้ได้นะ สร้างชิ้นงานขึ้นมาโดยที่ make group ก่อนนะครับ ยังก่อนสร้างด้วยซ้ำนะครับ หรือ make component นะครับ อ่ะจุดหนึ่งคอมมาจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็พุทพูขึ้นไป 1.2 เมตรนะครับ 1.2 เมตรนะปุ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ component ที่ชื่อตัวอะไรครับ A ขึ้นมาแล้วถูกไหมนี่คือหลักการนะครับง่ายๆนะ SketchUp 2020.1 นะครับ มันทำแบบนี้ได้นะครับ ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามากด X-ray mode จะเห็นว่าแกนของผมอยู่ตรงกลางพอดีไหมครับ ของจุด origin ซึ่งตรงนี้เองมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเสาเนี่ยจะเริ่มจากจุดกำเนิดนะครับ แล้ววิ่งไปตามแกนแดงถูกไหมและแกนน้ำเงินของตัวเสาต้องวิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องที่ต้องทำให้ได้นะ ไม่งั้นจะ auto assembly ไม่ได้ไหมครับ แกนน้ำเงินวิ่งขึ้นนะครับ โอเค เมื่อองค์ประกอบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ตัวเสาเนี่ยมันห่างกันทั้งหมดนะครับ 1.5 เมตร 3 ตัว อย่างน้อยต้อง 3 ตัวนะ อย่างน้อยต้อง 3 ตัวนะครับ 1.5 และตามด้วยดอกจันหรือ x นะครับ แล้วตามด้วย 2 เราก็จะได้เสาขึ้นมา 3 ต้น ซึ่งวางห่างกัน 1.5 เมตรนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเสาครับนะครับ เอาละผมเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดคำสั่งในส่วนที่เป็น assembly dialog นะ แล้วกด auto นะครับตรงนี้ปึ๊บ มันถามว่าเซตตัวเก่าไหม no เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับ มันประกอบด้วย component อย่างเดียวใช่ไหมบริเวณนี้คือ component อย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้คือ component 3 ตัวถูกไหมครับ นะ ซึ่งมันจะเรียงกันตอนนี้จะเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มีเห็นไหมครับเนี่ย spacing คือ 1.5 เมตรนะครับ 1.5 เมตรนะครับ เอาละตอนนี้ผมก็จะให้มัน max ครับ max คือเฉลี่ย เห็นไหมครับ เกลี่ยให้มันเท่ากันถูกไหมเอาละครับ แล้วก็ลากเลยครับ คลิก build แล้วก็ลาก ตอนนี้ผมก็จะได้ในส่วนที่เป็นอะไรครับ ตัวเสาใช่ไหมเอาละต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชิ้นงานเข้าไปนะ ใส่ชิ้นงานเข้าไป ซึ่งตรงนี้จะเรียกว่า span นะครับ span คืออะไร span คืออยู่ระหว่างเนี่ยครับ ระหว่างตัวเสาเนี่ย component นะครับ ซึ่ง component เรามีแล้วเนาะตัวนี้อยู่นี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงกลาง ใส่ยังไงครับ วิธีการแบบ auto คือแบบนี้ครับ ให้เราก็กด เอาแบบนี้เลยก็ได้ นี่ง่ายๆครับปึ๊บ แล้วก็ดึงมา นี่นะครับ แบบนี้ อ่ะ make group นะครับ อย่าลืมนะเป็น make group นะ แล้วก็ตัวนี้ของผมดึงลงไปข้างล่างครับ อ่ะประมาณนี้นะครับโอเคผมต้องการจะ ทำไม้2แผ่นนี้ครับแทรกอยู่ระหว่างนะครับตัวเสาทั้งหมดตลอดแนวนี้ทำยังไงวิธีการคือนะครับผมจะนะครับวิธีการคือก็ง่ายมากคือเลือก2ตัวนี้ นะครับเลือก2ตัวนี้นะแล้วผมก็กดไปที่คำสั่งนะครับ auto แล้วก็ no ไม่ใช่ตัวเก่าครับแล้วก็ลากมาก่อน นี่ ลากมาก่อนครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมี assembly อยู่2ตัว ตัวแรกคือตัวเสาชุดของเสาตัวที่2คือชุดของตัวนะครับ ราวนะซึ่งจะโดนแทรกเข้าไปในส่วนที่เป็นตัว ระหว่างเสานะระยะวิธีการคือผมต้องเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ครับทุกช่อง ซึ่งทำได้ยังไงครับทำได้โดยการที่ผมนะครับจะต้องคลิกตัวนี้ก่อนดูดครับดูดข้อมูลไอ้ตัวนี้คือดูดข้อมูลนะเพราะนี่คือ assembly ตัวใหม่ถูกไหมครับตัวคือตัวนี้เนาะผมต้องการเปลี่ยนไปตัวนี้ทำยังไงกดดูดครับ แล้วก็มาดูดตัวนี้ กดดูดจึ๊บ แล้วก็มาดูดครับ เมื่อดูดปุ๊บนะครับข้อมูลของมันเนี่ยจะวิ่งเข้ามาอยู่ในหน้าต่างนี้ทันทีเห็นไหมครับ และตอนนี้ครับมันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า span span คืออะไรครับไอ้ตัวนี้คือช่องที่มันจะแทรกเข้าไปอยู่ระหว่างชิ้นงานของเราเห็นไหมครับเอาละผมกดโหมดที่เรียกว่า angle นะ corner preview นะครับมุมเห็นไหมครับเนี่ยความหมายคืออะไรครับเนี่ย corner preview นี่คือการปรับมุมมองนะครับให้ดูอยู่ที่มุมอย่างนี้ครับ วิธีการคือเราจะเอา span ครับไปแทรกระหว่างตัวเสาทุกต้น ทำยังไงครับคลิก span span นะครับจะมีอยู่ หลายแบบครับกดบวกครับ แล้วกด drop down เมนูอะไรนี้ครับเห็นไหมครับว่า span เนี่ยจะมี profile member component แล้วก็ sub assembly นะครับคือ span เนี่ยมันคือก็เหมือนกับคล้ายๆกับ assembly เหมือนกันนะครับมันจะอยู่ระหว่างเสาเนี่ยก็ประกอบด้วย profile ก็อะไรที่วิ่งตามยาวอย่างเงี้ยเรียก profile ถูกไหมครับอย่างเงี้ย profile เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกวิ่ง profile ครับแล้วก็ component ก็คืออะไรในระหว่างนี้ก็สามารถมี component แทรกได้ด้วยและก็ยังมี sub assembly ก็คืออะไรก็ตามที่ประกอบแบบ assembly เนี่ยแล้วแบบแทรกเข้าไปใน assembly ของเราได้อีกนะครับดังนั้นเองตรงนี้ของเราครับชิ้นงานตรงนี้ของเราคืออะไร assembly ถูกไหมดังนั้นเองเราก็กดตรง drop down เมนูตรงนี้ครับไปที่ sub assembly จากนั้นนะครับมาให้เราตั้งชื่อผมตั้งชื่อว่านะครับ span นะครับ1ตั้งชื่อว่า span 1และกด pick from model ครับ pick from model ก็คืออะไรก็คือเลือกจากโมเดลของเราครับกด pick from model แล้วก็กดเห็นไหมครับ ได้เลย มันจะขึ้นสีเขียวขึ้นมาเห็นไหมครับตรงนี้ กดคลิกครับ เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับมันจะแทรกอยู่ระหว่างเสาทันทีครับและตอนนี้ครับดูนะ กด Apply นะครับ มันก็จะแทรกระหว่างเสาทันทีเห็นไหมครับ easy and fun ไหมเห็นไหมครับ เนี่ยกดอัปเดตนะ เราแก้ไขอะไรกดตรงนี้อัปเดตนะครับ นี่อัปเดต มันจะข้อมูลใหม่ไปแทรกตรงนี้ทันทีครับ โอเค แต่ปัญหาตรงที่ว่าอย่างนี้ครับ ไอ้ตัวถ้าเรากด X-ray mode เนี่ย จะเห็นนะครับว่า ไอ้ตัว span เนี่ย มันแทงเข้าไปในเสา ด้านท้าย ต่อไปนี้นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า start ตรงนี้จะเรียกว่า end แล้วระยะ end ของมันเนี่ยพาดไปครึ่งหนึ่งของตัวเสาคือ 5 เซนถูกไหมครับ เราก็กลับมาตรงนี้ครับ ในส่วนที่เป็นตัว span แล้วเราก็มานี่ครับ start setback end setback ซึ่ง end setback ของผมน่าจะพิมพ์ประมาณ 5 เซนนะครับ ดูภาพนี้ครับ จะบอกกันตรงนี้ end setback เห็นไหมครับ 5 เซนนะอ่ะแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น 5 cm เห็นไหมครับ แล้วกดคลิกแล้วก็กด apply นะครับ ปรับ5เซนติเมตร คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กด apply เราก็จะได้เรียบร้อยขึ้นมาเลยไหมครับเนี่ยเสร็จแล้วครับ และนี่นะครับคือชิ้นงานของเรานะ ซึ่งแหม easy and fun นะครับเอาละครับ นี่คือหลักการง่ายๆในการทำ span นะ ซึ่งเวลาเราทำงานครับ เราจะลากได้เลยอย่างนี้เรื่อยๆครับนะ แบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมและแน่นอนครับ ถ้าต้องการให้มุมมีเสาอย่างเดียวครับ junction ของมันครับ จะต้องสำคัญมากที่ component นะ เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันระยะบางทีมันไม่มีเสาระหว่างมุมนะครับ ให้เราปรับตรงนี้ครับ min junction angle เนี่ยให้น้อยๆไว้ นี่นะครับ แล้วก็อัปเดตดูครับปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีเสาตลอดแนว และนี่คือคอนเซปต์ง่ายๆที่เราทำงานนะครับนะเราสามารถจะใช้ความรู้ที่มีมาในตอนแรกๆนะครับ มาทำได้เลย และนี่นะครับคือ span นะครับ span ง่ายมากๆเลยนะครับ ในตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลูกกรง ลูกกรงคืออะไรครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลูกกรงเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้การทำงานของเรานี่มันง่ายขึ้นนะครับ จากเดิมเยอะเลยนะครับ นี่คือลูกกรงนะครับ ซึ่งอ่ะผม make group เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็มันจะ auto ได้เลยนะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ย easy and fun นะครับ